เออวันนี้เราจะมา ลงวันนี้เราจะมาเชิดสิงโตกันนะครับ
ครับผม
โอ้ยแหลกแหลกโดยการให้อ้าว
<laughs>
โอ้ย
เหี้ยเอ้ยกด easy ไปเลยไม่ต้องดู
เอาแรง
มึงอยากให้กูโซโล่นะไม่กูโซโล่ไม่ไหวตอนเนี้ย
เนี่ยครับ สิงโตตัวนี้คือเป้าหมายของเราคนที่เชิดก็จะมีคุณคินไอมอนนะครับและคุณม่อน
โอ้ยแหละ
อุ้ยอุ้ย
ทำไมเรียกกูอายอ่ะ
เฮ้ยครับคุณครับคุณครับช่วยผมหน่อยครับพวกคุณครับ พวกคุณทั้งหลายแหล่นะครับผม
พวกผมไป ผมจะ เป็นตากล้องครับหลอยอยู่ข้างๆและคอยลาดเขาเวลาตายครับ
โอ้โห ดีจริงๆครับผมตามือ
เออคุณม่อนครับคุณช่วยอะไรเขาหน่อยสิครับ
ก็ ก็กูก็ต่ออยู่เนี่ย
เออคุณม่อนครับ คุณมึงครับกูโดนกัดเลยเนี่ยคุณมึง
มันโหดร้ายครับมาเชิดสิงโตอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
เออ มันล้มแล้วมันล้มแล้วเอามาเลย
เฮ้ยกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตบกูอย่าทำกู
จะทำเขาอย่าทำเขาเขาโดนอีกแล้ว
อ่ะ
อืมปล่อยผีไปผีน้อยช่วยพ่อด้วยอื้อ
มัน
เบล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 ดูนี่นะเบลเบล
เข้าไป อะ ครับ
อือ
ต่ออุ้ยกระโดดใส่กูไอสัตว์ ไอ้เหี้ยหิน มาหากูแล้ว
ไม่แบบมันไม่ยอมกับกูมันไม่ยอมหากูนั่นไงก็
มึงเปลี่ยนไปไหม
อุ้ย
โดนขย้ำแล้วมึง
มันกะจะเอากูตายเลย
โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วเขาโดนอีกแล้ว
เหวอไปเหวอมึงเหวอเหวอไปครับเหวอไม่เหวอด้วย
อือ
ถ้ามันไม่สนใจกูอ่ะ
อ่านี่คือการเชิดสิงโตแบบ
เฮ้ยช่วยกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูหน่อยเฮ้ยกูโดนกัดแล้วกูโดนกัดแล้วกูโดนกัดแล้ว
ซูเปอร์ อุ้ย
เอาเปิดหมอกแล้ว
อ่า อ่า
เออผมขอย้ำนะว่า
เออ
เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยมันล้มอย่างเงี้ยเนี่ย
ผมเป็นตากล้องจะไม่มีส่วนร่วมในการสู้ครั้งนี้โดยเด็ดขาดนะครับ
อือ อื อ
อาจจะมีช่วยเป็นบางเวลาครับ
อือ
ช่วยตอนล้านดิสัตว์
อืม
เฮ้ย เฮ้ยช่วยกูหน่อยเฮ้ยช่วยกูหน่อยเฮ้ยเอาแล้ว
อุ้ยกระโดด กูรอดอ้าวโดดยังวะ
ยังอยู่ข้างบนนู่น
อยู่ไหนวะ
นู่น
กูเตรียมหลบก่อน
ครับครับครับ
เอ้ย
เออกูรอด
ไม่ทัน กูตาย มึงดูมันทำดิ
ไอ้ฮิวมีฮิวมีฮิวมีอ้าว
หิวหิวหิว กูไม่โดกูไม่ได้หิวอ่ะ
ฮิวไม่โดนไม่โดน
ไอ้สัตว์มัน
ไม่โดนนะดิ
มึงทำตากล้องได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกูปรับแพ้นะเว้ย
โอ้โห
มันคงฟังหรอกนะ
เอาแล้ว
อุ้ยเฮ้ยมันโดดหากูอ่ะ
เอาโดดโดดอีกแล้ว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 
อุ้ยอุ้ย เออตอนนี้ตากล้องไปสวรรค์แล้วครับ
เอากล้องไปนอนเล่นแล้ว
เออเราจะมาตามติดชีวิตคุณ
อุ้ย
คุณอะไรเนี่ย
เนี่ยตาย
เรียบร้อย หมด
คุณคินนะครับ คุณคินสู้ๆครับ
โอ้ โอ้
อุ้ยกระเด็นมาแล้วนี่ครับคุณคิน นี่ครับ
ไอ้สัตว์ทำไมตอนนี้หลบไม่ได้ก็ตาวะ
สาเหตุที่มันเก่งก็คือมันไม่มีไข่นั่นเองทำให้ฮอร์โมนของมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่
หรอ
อันนั้นของมันมาให้ดูนะครับ
ไอ้เหี้ยทำไมโดดแล้วแบบเมื่อก่อนกูยังรอดอยู่เลย
นี่ไงนี่ไงอ้าวเข้าไม่ได้ครับ
มันไม่นั่นมันเมื่อก่อนนะครับคุณม่อนครับผมคุณมึงนะครับคุณมึง
เอาแล้วเอามั่วกันนะครับมั่วกัน
เออยังมันเลยนะครับเอาอีกแล้วผมอีกแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยโดดอีกแล้วมันโดดอีกแล้วอยู่ไหนวะ
ผมหิวเลือดก่อนเลยครับ
โอ้โหหลังกูไอสัตว์ดีนะกูตาย
อืม โอ้ขนาดนี้เนี่ยยังเหลือเท่าเดิม
สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจ
โอ้โห คุณมึงนะครับคุณมึง
บิวมึงช่วยหน่อยดีอ๋อมันตีไกลดีกว่า
ไม่ต้อง ลงมาก็ตายบิวเชื่อกูเถอะ
ไอ้กูเป็นอมตะห้าวินะเว้ยกูต้องทำประโยชน์ให้ได้ก่อนหนึ่งวิเล่นเล่นแม่ง อ้าวไอสัตว์
นั่นแล้วมึงก็ตายเห็นไหมไม่ฟังกู
อยู่ไหน อยู่ไหนวะ
เอ้ยนั่นเกาะกูหมดเลยทีนี้ ดกเลยทีนี้
เอ้ยไอ้เหี้ยกระโดดไม่ทัน
จันดาราเออ
จัน นั่น
สาม
จัน
สาม
นั่นแหละครับคุณบุญเรื่อง
ดูหลังให้ฉันหน่อยสิ ไอ้
โอ้โหเอาเลยบิว แต่เขารู้แล้วปัญญาอ่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าเล่นคู่
รอบนี้กูตายเอาไหม
ตายไม่ต้องกลัวหรอก
เหี้ยกูว่ากูกระโดดแล้วนะ
โอ้ยจังไรเอ้ย
ตากล้องไปเลยครับสองรอบ
ตากล้องจะไม่ก่อไม่เกิดอีกครับ
อ้า
อุ้ยอุ้ยมันจะตาย
ว
กูไม่เอาละ
มันจะตาย
อย่านะบิว
พวกคุณนี่จบการเชิดสิงโตมาจากสำนักไหนเนี่ยครับ
บิวอย่าทำอย่างนั้นบิวทุเรศว่ะบิว ทุเรศไปอย่าทำอย่างนั้นบิว ทุเรศว่ะ
ยิงไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยว มอนลาก่อน
เอา
ม่อนมึงพลาดแล้ว
โอ้จันดารา
ไปครับปุ๊บ
ทำไมหัวใจ
อือปิดแป้งเลย
อุ้ยกระทิงกระทิงทำไรได้เลือดบอสไม่ยุบเลยนะครับ
ใส่ไปที่เพจ
เอาทำไมหัวใจ
ขอย้ำนะว่าจุดอ่อนมันอยู่
อย่าถามหัวใจแข็ง
อ้า
ที่หน้าที่เดียวครับ
อ้าอ้า อ้า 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 อืมอืมคุณมึงคุณมึงคุณมึงก่อนแล้วครับคุณมึง
เอาละครับเรารอเราหาโอกาสนะครับ โอกาสที่บอสมันโดดเสร็จแล้ว
บิวอย่ามาทุเรศว่ะบิว
ดูเล่อะไรครับ
เออเฮียบิวนิสัยไม่ดี
เออทุเรศว่ะ
นิสัยไม่ดีเลยยังไม่ทันยังไม่ทำอะไรผิดเลย
เหรอ
เนี่ยก็ดูพวกมึงตีบอสกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพอดูคนจะเกิดนะมันเดี๋ยวมึงดูมันเกิดมาเนี่ยอุ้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 ยโดนแล้วโดนแล้วจะตายแล้ว
กูสายยิงใกล้นะเว้ยกูไม่ได้ตีไก่
ตัน ไงแล้วครับคุณบุญเรื่องไม่ไม่โดดสักทีว่า
มึงรีบโดดดี กูจะได้เกิดเฮ้ยสงสัยกูจะไม่ได้เกิด เฮ้ยกูฟื้นแล้วฟื้นเฮ้ยตีตีไขปิด
ใครได้อะ
กูไม่รู้
ใครได้ใครได้
น่าน่าจะเป็นไอมอน
เอากูเหรอ
สงสัย
แม่มาแล้วนี่
สงสัยจะเป็นมอน
ไม่รู้อยู่นะ
เออขอ
เออ
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
มอนผิด ไอบิวมึงทำตัวทุเรศว่ะ
เอากู ใครปิดใครปิดสรุปใครปิด
มอนอ่ะ